ยำมะนาวซี้ดกุ้งสด ยำมะนาวเปรี้ยวจี๊ด เผ็ดแซ่บเข็ดฟัน เมนูที่เหมาะสำหรับคนชอบความเปรี้ยว บอกเลยห้ามพลาดกับสูตรยำมะนาวซี้ดกุ้งสดตัวโตจานนี้ ที่ปรุงด้วยเครื่องปรุงรสจัดจ้าน เนื้อกุ้งเด้งกรอบ หอมกลิ่นน้ำปลาร้ากับข้าวคั่วมากๆ จัดเต็มความแซ่บ สูตรนี้ไม่ทำตามไม่ได้แล้ว ขั้นตอนแรกเตรียมกุ้งสดกันก่อน ใส่เกลือ โซดา และน้ำแข็ง คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แช่กุ้งทิ้งไว้ 15 นาที วิธีนี้จะช่วยให้เนื้อกุ้งมีความกรอบเด้งและไม่มีกลิ่นคาว ระหว่างรอกุ้งก็นำมะนาวที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นหัวและท้ายออก ค่อยๆปอกเปลือกไปตามความโค้งของลูกมะนาวจนหมดผิวมะนาว แล้วหั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ ผสมเครื่องยำกันต่อ นำพริกป่น น้ำตาลทราย เกลือ ข้าวคั่ว ผงปรุงรส น้ำปลาร้า คนผสมเข้าด้วยกัน ใส่มะนาวหั่นชิ้นลงไป ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่กุ้งสดที่เตรียมไว้ลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้ง ก็ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลย ยำมะนาวซี้ดกุ้งสดก็เสร็จแล้วจ้า แซ่บจนน้ำลายสอ ทานเพลินมาก เนื้อกุ้งกรอบเด้ง มะนาวไม่ขม แถมชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำเครื่องยำ ไปทำตามกันดูนะ